ไปเที่ยวที่ตัวนั้นนาทีนะ
บาเซียนั่นเท่าไหร่นะ
เก้าสิบหก
นี่นี่นี่
เก้าสิบหก
เลย
แล้วยังไม่ฉางทีแล้วเธอจะเอานี่นี่อะไรของเธอของเธอยังกุมอยู่นี่
เป็นปลารวมเลยนะ
ปลาอะไรปลาลังปลาลังหมดเลย
มีปลาเก๋าด้วย
เดี๋ยวขอเวลาเดี๋ยวขออยู่นิ่งๆเดี๋ยวใจกิโลมันดิ้น
อ๋อจะเป็นปลารวมนะครับเยอะแยะหมดเลยครับ
หยุดยังเจ็ดสิบสองขา
เขาไม่ได้คัดแยกนะฮะ
กิโลมันดุกดิกมันดูไม่ได้
ไม่ได้ไหมครับ
สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่
เขียนลงเย็นมาให้เราที่ปลาข้างไฟ
มีปลาเก๋าด้วย
เดี๋ยวเรามีสี่บาทให้ต้นดีกว่า
มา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 
อ๋อไม่มีไม่พอมีแปดสิบสาม
เอามาสามบาทก็เอามา
นี่เราไปจับปลาแล้วเอามาขาย
เอามามา
ขายไม่ได้
เยอะเอาไหม
เก้าสิบหก ครับ
ตัวนู้นตัวปลาอะไรอะสีชมพู
ปลาตาหวาน
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่
เก๋า นั่นไซโต้
ตัวได้กินอะไร
ปลาย่อย
ทำทอดมันนะ
นี่ครับเวลาเรือมาลงก็มาลุมกันอย่างนี้นะฮะสำหรับที่หาดราไวย์ครับเช้าๆนะครับ เจ็ดแปดโมง ก็ชาวประมงเขาเอามาขายนะครับเป็นปลากองปะการังนะฮะ
เออ
ไม่ทำแบบนี้ให้เราใส่ผักผัก เรียกก็ยา ต้องบอก ตั้งไว้ตั้งไว้ตรงนั้น ออกไหม
นั่นแหละ
มีก็
ปลาอะไร
มาบอกติดตั้งแต่กี่ตัวไม่รู้มาที่นะ ขอถุงไหม
ตรงนู้น
ขอถุงไหมค่ะ
นะครับบ้านนกแก้ว
ไม่เคยเห็น
สาม
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับบรรยากาศการซื้อขายปลานะครับที่หาดราไวย์นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ
อุ้ยน้ำเค็ม นี่นี่นี่ แปดสิบห้า
ทำมา
แปดสิบห้าของพี่นี่